ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท. พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ทัวร์เวียดนามเหนือ ฮานอย ฮาลอง ซาปา 16-20 กรกฎาคม เพียง 24,900 บาท โชคทวีทัวร์ โทร 02-879-1628
รวมทุกรูปแบบการลงทุนเริ่มต้นธุรกิจ ช่องทางการค้าขาย อัปเดตเทรนด์ธุรกิจใหม่ รวมหน่วยงานและบริการสำหรับธุรกิจ One Stop to Upgrade SME พบทางด่วนสู่ความสำเร็จเพื่อ SME ไทย ครบวงจรยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ในงาน Smart SME Expo 2016 30 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมนี้ Challenger 3 Impact เมืองทองธานี
ท่านผู้ชมฮะ สปอตโปรโมทงาน Smart SME Expo 2016 ไม่สะใจผมโปรโมทให้ใหม่ ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราจะคุยกัน นะครับในเรื่องของงานงานหนึ่งซึ่งว่ากันว่าเป็นงาน Expo ที่เกี่ยวข้องกับ SME ที่ 1นะฮะใหญ่ที่สุดในรอบปี 2 ท่านผู้จัดบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดมากกว่านั้นครับยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 15 ปี ผมดูโปรไฟล์ของงานนี้ ขอสื่อสารไปยังผู้ที่ เป็นบรรดาชาว SME และอยากเป็น SME ไม่ว่าเก่าหรือใหม่หรือกำลังจะเป็นก็แล้วแต่ผมขอสื่อสารกับท่านแบบนี้ งานนี้นะ ชื่อไองาน Smart SME งาน Smart SME Expo เนี่ย งานนี้ มีหน่วยงานที่เป็นระดับกระทรวงนะฮะเท่าที่ฟังดู 6-7 กระทรวง มีแบงก์เตรียมมาปล่อยกู้ให้กับบรรดาชาว SME แต่ต้องมีวงเล็บนะต้องตามเงื่อนไขนะ เท่าที่ทราบเนี่ยอย่างน้อยแค่เมื่อวานผมคุยกับ กรรมการผู้จัดการของ SME Bank ก็มีเงินเหลือเป็นหมื่นๆล้านนี่ไม่บวกกับแบงก์อื่นๆอีกเยอะแยะนะฮะ มีความรู้ นะฮะมาแจกบรรดาท่านผู้ชมเข้าร่วมงานอีกเยอะแยะมากมายเหลือเกินมีการจับคู่ธุรกิจ มีการอะไรเยอะแยะไปหมดฉะนั้นท่านผู้ชมฮะ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่30มิถุนา จนกระทั่ง6กรกฎาคม นะฮะ 4-5 วันเนี่ย ท่านพลาดไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็น SME เพราะท่านพลาดเนี่ยผมน่าจะบอกว่าท่านพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่ในรอบปีอาจจะที่สุดในชีวิตท่านผู้ชมฮะทั้งหลายปวงมาคุยกันในรายละเอียดครับว่างานนี้ใหญ่อย่างที่วัชระเนี่ย มันโฆษณาไหมกับคนคนนี้เลยครับคนที่ต้องบอกว่าเป็นคน เริ่มต้น แล้วก็สานต่อแล้วก็จัดก่อตั้งนะฮะคุณนรินทร์ทิพย์วิริยะบัณฑิตกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท People Media Group หรือพี่เปียกของน้องๆสื่อหลายๆคนตอนนี้พี่เปียกนั่งติดอยู่กับผมเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวัชระ
ผมจะพูดให้มันสั้นก็พูดไม่ได้
ค่ะ
เพราะงานมันใหญ่แต่
ค่ะ
ก็ยังพูดไม่ครบ
ค่ะ
งานนี้เห็นบอกว่า มีการร่วมมือกัน
ค่ะ
ผมจะเรียกสั้นๆนี้ได้ไงดีงาน Smart SME Expo นะ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถ้าลิ้นพันกันขออภัย
ไม่พันค่ะพูดได้ชัดเจนมากเลยค่ะ
นะฮะ งานนี้มีทั้งหน่วยราชการ
ถูกต้องค่ะ
ระดับกระทรวงระดับกรมมีแบงค์ที่เกี่ยวข้องกับบรรดา SME มาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
มาร่วมงานเยอะแยะที่สุดมีบูธออกร้านจากบรรดาผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
SME
SME
เป็นพันๆ
ค่ะ 500 บูธ
500 กว่าบูธ
สำหรับ SME
สำหรับ
ค่ะ
SME นะฮะฉะนั้น
ค่ะ
งานนี้ถ้าเริ่มต้นนี่ก็ต้องบอกว่าใครไม่ไป ช่วยยืนยันกับผมหน่อยว่าถ้าใครไม่ไปชมงานนี้
ถ้าใครไม่ไปก็จะพลาดโอกาสทองและโอกาสสำคัญสำหรับ SME เลยค่ะ
งานนี้ขอเริ่มต้นก่อนเอาตรงไหนดีเอาตรงที่ว่า ธีมของงานหรือวัตถุประสงค์ในฐานะของ
ค่ะ
พี่เปียกนะครับขออนุญาตเรียกคุณนรินทร์ทิพย์บ้างพี่เปียกบ้างนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
วัตถุประสงค์ของงานนี้คืออะไร
ก่อนไปถึงวัตถุประสงค์เนี่ยขอแก้นิดเดียวได้ไหมคะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะจำวันผิดเมื่อสักครู่นี้คือ
ครับเชิญเลยครับ
งานนี้จะจัดวันที่30 มิถุนา
30 มิถุนาถึง
จนกระทั่งถึงวันที่3 กรกฎาคมเท่านั้นนะคะไม่ใช่ถึงวันที่6นะคะ
3 กรกฎาคม เอาผมพูดผิดแล้วฮะ
ผิดไปนิดนึงค่ะ
นะฮะเอาใหม่นะ 30
นะคะ ค่ะ มิถุนายน
ปลายเดือนมิถุนายน
อีก 11วันข้างหน้า
อีก11 วัน
ค่ะ ค่ะ
เอาเลยฮะทีนี้มา
ค่ะงานนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางPeople Media Group
ครับ
ซึ่งคลุกคลีอยู่กับ SME มานานถึง15ปีเต็ม
ครับ
มีความตั้งใจที่จะ จัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นคำตอบทุกๆคำตอบให้กับ SME ไทยในทุกๆ stage เลยค่ะคุณวัชระ
ครับ
ถามว่าทุก stage นี้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่คนที่มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจยังไม่มี มางานนี้ได้ มีคำตอบ
คนแรกกลุ่มแรกคือคนที่ยังไม่ได้ทำไม่ได้เริ่ม
ไม่มีธุรกิจเลยนะฮะแต่อยากมีฝันยังไม่รู้จะทำอะไร
แต่อยากมีฝัน ครับ
มาเลือกช็อปได้มาเลือกดูได้มาหาที่ปรึกษาได้อันนี้คนกลุ่มแรกก่อน
ครับ
นะฮะ กลุ่มที่2ก็คือคนที่ทำธุรกิจแล้วเป็นเจ้าของ
ครับ
SME เรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพแล้ว
ครับ
1-3 ปี
ครับ
อันนี้ก็มาติดอาวุธความรู้ความคิดและก็ เติมเสริมเครื่องมือใหม่ๆที่จะทำให้เข้มแข็งขึ้น
กลุ่ม2นี่คือเริ่มทำแล้วอาจจะตีกลมๆไว้ว่าสักไม่เกิน3ปีเนี่ยคือยังไม่แข็งแรงเต็มที่ยังไม่ยิ่งใหญ่เนี่ย
ค่ะ ไม่เกิน 3 ปี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเติมเถอะ
มาเติมเถอะทุกเรื่อง
เติมทั้งเงินเติมทั้งความรู้เติมทั้งทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลย ถูกต้อง
อ่ะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่2
ค่ะต่อมาคือกลุ่มที่ เป็น SME มาระยะหนึ่งแล้ว เป็นเรียกว่ากำลังจะกลายเป็น SME กลุ่มที่เข้มแข็งเป็น Strong SME Strong Regular
เริ่มเดินได้แล้ว
เริ่มเดินได้แล้วอยากจะหาพันธมิตรอยากจะหาคู่ค้าอยากจะหาผู้ลงทุนเพิ่มอยากจะ
ครับ
go inter ไปต่างประเทศ อันนี้ก็เหมาะที่จะมางานนี้ ก็จะมี solution ที่ให้
ฮะ
หรือ SME อย่างที่คุณวัชระจะทราบว่าขณะนี้ประเทศไทยมี SME ถึง 2.7 ล้านกิจการ
ครับ
บางกิจการก็อาจจะทำธุรกิจไปสักพักอาจจะเริ่มมีปัญหาบ้าง อันนี้ก็มาหาที่ปรึกษามาหาตัวช่วย นะคะมีหน่วยงานของรัฐเอกชนมากมายมหาวิทยาลัยที่จะให้คำปรึกษาเพื่อที่จะไปต่อได้
ครับกลุ่มสุดท้ายเนี่ยกำลังจะถามที่ยิ้มยิ้มแล้วก็หัวเราะหัวเราะเมื่อกี้เพราะว่า
ค่ะ
พอคุณนรินทร์ที่พูดถึงกลุ่มหนึ่งนะฮะยังไม่อยากยังไม่ได้เริ่มทำแต่มีฝันอยากจะทำกลุ่ม2ทำแล้วนิดๆหน่อยๆไม่เกิน3 ปียังไม่โตนะฮะกลุ่ม3เริ่มจะโตแล้วแต่ก็ยังไม่แข็งแรง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็เลยว่าจะถามว่าไอ้กลุ่มที่เจ๊งหรือกลุ่มที่แย่
ค่ะ กลุ่มที่บางทีอย่างนี้ค่ะ life cycle ของธุรกิจเนี่ย มันอาจจะทำไปแล้วติดขัดบ้าง
ติดเงินติดนู่นติดนี่ว่ากันไป
นะฮะ อาจจะ เงินมีขาดสภาพคล่องบ้างอาจจะต้องหาเทคโนโลยีใหม่ๆช่วย
ครับ
หรือบางทีอาจจะต้องมีเรื่องของความรู้องค์ความรู้เพราะทำธุรกิจเนี่ยต้องมีองค์ความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา
ครับ
อันเนี้ยก็สามารถมาหาคำปรึกษาหาเครื่องมือใหม่ๆหาตัวช่วย
ฉะนั้นถ้าผมพูดแบบนี้ผิดไหม
ค่ะ
งานนี้ คนที่จะมาเนี่ยคือพูดง่ายๆทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ SME ตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อยากจะเป็นตั้งแต่อยากจะมีฝันหรือแม้กระทั่งทำแล้วฝันร้าย
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
คุณต้องมา
ต้องมาเพื่อที่จะทำให้ฝันดีขึ้น
บอกกับเขาบอกว่าต้องมาเนี่ย
ค่ะ
คือรายการนี้ผมบอกพี่ก่อนเลยนะครับตอนนี้เฉพาะตอนนี้เลยนะฮะพี่เพชร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งานนี้เชียร์เต็มๆผมเชียร์เต็มๆอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราตั้งใจที่จะให้เป็น total SME solution
ฉะนั้นจะเชียร์ทั้งทีแค่บอกว่าต้องมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะมีเยอะ
มาแล้วทำไมถึง
ค่ะ
ทำไมต้องมา
ต้องมาเพราะว่าเรารวบรวมทุกๆตัวช่วยเลยค่ะ
อ่าฮะ
เรามีหน่วยราชการที่เมื่อสักครู่คุณวัชระเพิ่งพูดไป
ครับ ผมโปรยไปว่ากี่กระทรวงก็ไม่รู้ 6-7 กระทรวงเขาจำไม่ได้
ทั้งหมดมี7 กระทรวง 7กระทรวงและ 1สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรวมแล้วก็เหมือน8กระทรวงมาครบเรียกว่าหน่วยงาน
ฮะ ครับ
ทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
เกี่ยวข้องกับวงจรของ
SME ไทย
SME
มาหมดที่นี่
อ่ะอันที่หนึ่ง
ค่ะอันที่2คือสถาบันการเงิน
ธนาคาร
ทั้งรัฐและทั้งเอกชน
ครับ
มาครบเลยทุกสถาบัน
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากสถาบันการเงินที่จะมาปล่อยสินเชื่อแล้วผู้ที่จะค้ำประกันสินเชื่อ นะคะบางคนเนี่ยอาจจะต้องการเงินแต่หลักทรัพย์ไม่พอ
ครับ
เราก็มีสถาบันอย่างเช่นบสย
เดี๋ยวท่านผู้ชมบางคนอาจจะงงๆว่าอะไรอะไรเดี๋ยวเราจะไล่นะ
มาเป็นผู้ค้ำ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไล่เอาโปรยก่อน
ต่อ มาก็มีพวกมหาวิทยาลัย ที่มาร่วมในการบ่มเพาะ SME ไทยมหาวิทยาลัยเนี่ยส่ง consult มาวันละเป็นร้อยคนค่ะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า มีที่ปรึกษาที่จะให้คำปรึกษากับ SME ทุกๆคนแน่นอน
คือเดี๋ยวนะถ้าผมไล่เฉพาะเท่าที่คุณนรินทร์ทิพย์เท่าที่พี่เปียกพูดเนี่ย
ค่ะ
หน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกต่างๆระดับกรมระดับกระทรวงเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
มาอย่างน้อย 7+1 7+1 นะ
มาครบ มา 7+1 ถูกต้องค่ะ สถาบันการเงิน
ธนาคารที่จะมาให้ตังค์
ค่ะ
แต่ต้องตามเงื่อนไขนะ
ตามเงื่อนไข
มาแน่นมาครบ
ธนาคารของรัฐมาทั้งหมด
มาครบ
ตั้งแต่ออมสิน SME Bank กรุงไทยธอส
ผู้ใหญ่ใจดีมาครบ
Exim Bank ถ้าอยากจะกู้และขยายงานไปต่างประเทศก็มี
หรือแม้กระทั่งเรื่องค้ำก็มีให้
เรื่องค้ำประกันเสร็จ
ทีนี้มหาวิทยาลัยก็มาให้สมอง
มหาวิทยาลัยก็มาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ training นะคะให้ความรู้ให้คำแนะนำ consult ฟรีตลอดงาน
แล้วเมื่อกี้บอกกับผมมีอีก500นะที่เป็นผู้ประกอบการ
มีผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบในทุกๆประเภทที่น่าสนใจตั้งแต่อย่างเช่นนะคะธุรกิจกาแฟธุรกิจอาหารธุรกิจเครื่องสำอางนะคะทุกท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจก็จะมาพูดถึงสินค้าและบริการที่ ท่านจะสามารถเอาไปเริ่มต้นทำธุรกิจได้
คือขออภัยนะถ้าสมมติว่าผมเป็นหนึ่งใน SME ใน500นะผมแค่ไปเดินแลกนามบัตร 500 คนนี่ผมก็มีพันธมิตรเพิ่มอีก500นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้ว SME ส่วนใหญ่เวลาออกบูธอย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยเจ้าของก็จะมาด้วยตัวเอง
แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาถึงบอกว่าท่านมาในงานเดียวเนี่ยท่านเจอธุรกิจเป็นร้อยเจอแบงค์นะคะ ครบ
เดี๋ยวนะ
ทุกสถาบัน
ครบหรือยังครบหรือยังในงาน 3-4 วันเนี้ย
ยังไม่ครบเลยค่ะยังมี business matching จากต่างประเทศอีกยังมี buyers จากผู้ค้าจากต่างประเทศใน AEC นะคะอีกหลาย
ภาษาชาวบ้านก็คือพูดง่ายๆมีนักธุรกิจจากต่างประเทศ
นักธุรกิจจากต่างประเทศเข้ามาทำ
จะมา
business matching
คุณ
หมายถึงว่ามาจับคู่
จะจับจ่ายค้าขายกันว่ากันไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครบหรือยังเห็นว่าผมแวบๆบอกมีอบรมมีวิชาชีพอะไรมีไม่ใช่เหรอ
มี เราเนี่ยนะคะยกโรงเรียนสอนอาชีพชี้ช่องรวยมาเปิดห้องอบรมอาชีพฟรี
ฟรีไหม
ทุกวันฟรีค่ะทุกวัน
ครบแล้วนะทีนี้30มิถุนาผมพูดถูกแล้วนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม4 วันเต็มค่ะ
ที่ 3 กรกฎาคมจำง่ายๆจำง่ายๆพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ถูกต้องค่ะ
สิ้นเดือนนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะพักเบรกสักครู่นะฮะแล้วเบรก2เดี๋ยวมาลงลึกว่าแต่ละแบงค์เนี่ย เขาจะให้ตังค์คุณยังไงหรือเขาจะช่วยคุณยังไงหรือแต่ละที่เขาจะช่วยยังไงพักกันสักครู่ครับ